สำหรับ Software นะครับคุณผู้ชมสามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้นะครับที่หน้า ลิงก์นี้เลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับก็มีให้เลือกโหอันนี้โคตรดีนะฮะมีใครจะถนัดปรับแต่งบน Windows เนี่ยครับก็ดาวน์โหลดตัวนี้ Android นะครับแล้วก็ iOS โอ้ผมตอนแรกนะผมคิดว่ามีให้โหลดเฉพาะ Windows เพราะว่าไอโปรแกรมเฉพาะส่วนใหญ่หลายๆจอยมันจะต้องมาปรับแต่งบน Windows
ใช่
แต่ไม่ใช่มีครบนะฮะมีครบเลยแต่ว่าตอนที่เราปรับแต่งเนี่ยเราต้อง
เสียบสายโดยตรงเข้าจอยนะ ต้องคือเอาจอยต่อเชื่อมต่อโดยตรงกับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ปรับแต่งมัน
นะ มันไม่ใช่ผมตรงนี้ผมย้ำอีกนิดนะครับไม่ใช่การเอาสายเสียบเข้า dock แล้วเอาจอยเสียบบน dock ไม่ใช่
ใช่
คือเอาจอยเสียบสายเสียบคอมเลย
ใช่
โอเคครับแล้วก็เราก็ดาวน์โหลดไปนะครับคุณผู้ชมดาวน์โหลดเวอร์ชันไหนโอเคเอาตอนนี้เนี่ยผมดาวน์โหลดมาที่เรียบร้อยแล้ว นะครับตัวโปรแกรมหลังจากที่เราโหลดมามันจะเป็นไฟล์ zip ให้เราแตกไฟล์ zip เลยไม่ต้องดาวไม่ต้อง install
ใช่
แล้วก็พอเสียบจอยปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะฮะดีมากๆซึ่งโปรไฟล์ในการ setting มันได้ทั้งหมด
ตามโปรไฟล์
3 โปรไฟล์ครับโอเคเรามาเริ่มอธิบายกันก่อนเลยครับในหัวข้อแรกก็คือการ mapping
Mapping คือการแก้ไขปุ่มบนตัวจอยเลย
ครับ
ว่าอยากให้ปุ่มนี้ กดแล้วเป็นปุ่มอะไรที่ต้องการ ซึ่งอันนี้ค่อนข้างดีมากเพราะว่าไอตัว 8BitDo ตัวนี้มันแก้ได้ค่อนข้างเกือบจะทุกปุ่มนะครับเกือบจะทุกปุ่มนี้เป็นหน้าตาของโปรแกรมของมัน เนี่ยตรงเนี้ยด้านขวานะครับที่เมาส์เลื่อนอยู่เราสามารถแก้เป็นปุ่มอะไรก็ได้ เนี่ยเราเลือกได้เลย
อย่างเช่นปุ่มซ้ายกดปุ่มซ้ายแล้วไปปุ่มขวา
ได้หมดเลย
ได้จริงคือได้คืออิสระแบบ
ได้ จริงๆ
100% เลยจริงๆ
ใช่นี่คือได้จริงๆเลย
ได้จริงๆโอ้โห
เนี่ยคือปุ่มที่มีให้เลือก
ครับ
สำหรับเปลี่ยน
ก็เหมือนที่อาจารย์ต้อมบอกว่าปุ่มด้านหลังที่เราบอกกันตอนแรกเมื่อสักครู่นี้ที่ปรับเป็น L3 R3 ก็ได้
ใช่เนี่ยปุ่มเนี้ย P1 P2 เนี่ยก็คือปุ่มด้านหลังอันนี้ผมตั้งค่าไว้แล้ว ก็จะเป็นปุ่มที่แทนปุ่ม L3 กับ R3 นี้เราก็เปลี่ยนได้นะนี่เราเปลี่ยนได้
ครับ ก็คือเซตตรงนี้เลยนะฮะก็ง่ายดีนะผมว่าก็สะดวกเลยแล้วถ้าอย่างนั้นผมถามอาจารย์ต้อมนิดนึงครับสมมติว่าเราเซตค่าแล้วก็
ใช่
save เรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเราอันนี้คือผมเซต ในวันที่เรารีวิวเนี่ยเราเซตในคอมเครื่องนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าผมเอาไปถอดสายออกเนี่ยไปเล่นกับ Nintendo Switch เนี่ยมันยังจำค่านี้ไว้ไหม
จำได้ค่านี้จำได้แต่ต้องดูโปรไฟล์ด้วยเวลาเล่นต้องกดที่จอยให้เลือกเป็นโปรไฟล์ที่1ตรงนี้
ตรงนั้นด้านบนใช่ไหมฮะ
ใช่เราเซตไว้โปรไฟล์ไหน มันก็จะอยู่ในจอยนั้นเลยในโปรไฟล์นั้น
อ๋อ
ต่อให้ไปเปลี่ยนเครื่องก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมตามที่เราเซตไว้
ตรงนี้ อาจารย์น้องบอกว่ามีโปรไฟล์ตั้งแต่แรกที่เราบอกกันไว้ที่เราค้างรีวิวกันไว้
ใช่ ใช่ใช่ใช่ตัวโปรไฟล์
อ๋อมันจะเชื่อมกับตรงนี้
ใช่แล้ว
โอเคครับ นี่ก็คือเรื่องของการ mapping
อันนี้คือปุ่มนะครับสำหรับตัวอนาล็อก ก็ค่อนข้างละเอียดเพราะว่าส่วนใหญ่แม่เหล็กจะมีข้อดีคือมันไม่มี dead zone
Dead zone คืออะไรครับอาจารย์
dead zone คือจุดที่เราเลื่อนอนาล็อกไปนิดนึงแล้วมันไม่ขยับ
คือปกติแล้วถ้าจอยทั่วไปมันจะต้องเลื่อนสักระยะหนึ่งอ่ะถึงจะเริ่มทำงานแต่อันนี้คืออันนั้นคือ dead zone ถูกไหมฮะแต่นี้คือเลื่อนนิดเดียวมันก็ได้เลย
ใช่ใช่ ใช่มันก็จะไปเลย
มันงั้นก็แสดงว่าไม่มี dead zone สิฮะ
มันก็จะ sensitive กว่าอาจจะว่าเราเลือกปิดได้เนี่ยปิดปั๊บเนี่ยแต่โปรแกรมก็จะเตือนว่าถ้าเราปิด dead zone มันก็จะมีโอกาส drift เกิดขึ้นได้บ้าง
ครับ
อาจจะเกิดขึ้นได้บ้างนะครับแต่ไม่ต้องตกใจไป ให้เรามากดให้มันเปิดเหมือนเดิม อันนี้เป็นการตั้งค่าของอนาล็อกทั้งสองก้านเราสามารถลดขอบได้เนี่ยอยากให้มันเลื่อนสุดแค่ไหน เลื่อนสุดแค่นี้ก็ได้อยู่ที่90กว่าเปอร์เซ็นต์หรือว่าจะเอาเลื่อนปกติเต็ม100ก็ได้เหมือนกัน ส่วน trigger ก็เหมือนกันปุ่มยิงปุ่มโจมตีทั้งหมดในเกมนี่แหละชอบอยู่ตรงนี้
ครับ
เราสามารถเลือกความลึกของมันในการกดได้นี่กดเบาๆก็ค่อยๆไป แต่เราขี้เกียจกดจนมิดเราก็สามารถปรับได้เหมือนอนาล็อกเมื่อกี้เลยปรับให้มัน เนี่ยมันก็จะมีเส้นฟ้าขยับอยู่
คือถ้ายิ่งปรับน้อยลงเนี่ยเราจะออกแรงน้อยลงเหมือนกัน
ใช่เราจะออกแรงน้อยลงเพื่อให้เกิด action เร็วขึ้น
อ่าอ๋อ
บางคนมาเจอจอยแบบนี้แล้วมันมีแรงต้านตอนกดเนี้ยอาจจะไม่ชอบ
อ่า
แต่ว่าเราก็มีเขาก็มีโปรแกรมมาให้ว่ากดนิดเดียวก็ได้เนี่ยกดนิดนึงก็ไปเต็มที่ละ100%ละ
อ่า
เราก็ตั้งค่าได้ แต่ก็แล้วแต่คนถนัดเนาะว่ายังไง
โอ้ ครับ
อย่างเกมขับรถก็อาจจะต้องค่อยๆไปเหยียบคันเร่งอะไรประมาณนี้
อ่าเหยียบคันเร่ง
แล้วก็จะเป็นตัวปรับความแรง หน้าต่างนี้จะเป็นตัว vibration ก็คือตัวปรับความแรงการสั่นของก้านอนาล็อก
ก่อน
ไม่ใช่ก้านหรอกก้านจอย
ก็คือแรงของสั่นของมอเตอร์
ใช่ใช่ตรงจุดกลมๆที่เขา mark ไว้
ก็คือแรงสั่น
ข้างซ้ายสั่นแรงข้างขวาสั่นเบาก็ได้
ไม่เท่ากันก็ได้เออซึ่งไอ้ตรงพอมันไม่เท่ากันอ่ะเออเรารู้สึกว่าเฮ้ยปกติเราจับจอยมาเนี่ยมันปรับบางจอยเนี่ยที่เคยผมเคยเจอนะบางจอยมันปรับได้แต่มันต้องปรับเท่ากัน
ใช่ไม่เท่ากันก็ได้ ทั้งสองด้านเนาะ
ใช่แต่อันเนี้ย ไล่ระดับแต่ละข้างไม่เท่ากัน
ใช่ใช่
ได้ด้วย
อันนี้โปรแกรมจะเป็น default ให้ max เลยก็คือ5
ครับ
ครับกดปุ๊บก็จะดับ5เลยจะมีตัวอย่างโชว์
ครับซึ่งอันนี้อธิบายคุณผู้ชมนิดนึงว่าตอนนี้อาจารย์ต้อมกำลังจับจอยเนี่ย5เนี่ยคือสั่นแรงจริงๆนะ
ใช่ใช่
แรงแบบแรงจริงๆคุณผู้ชม
อันนี้คือ5ฟังเสียงโต๊ะก็ได้ นี่คือ5
<laughs> เอออาจารย์
แล้วอันนี้คือ1
ไม่ได้ยินเพราะว่ามันสั่นเบามากจริง
แทบไม่ได้ยินเลยนะ ใช่ถ้าเป็น2ล่ะ
ก็อย่างนะ
ก็จะมีเสียงสั่นเบาๆ
อ๋อโอเคฮะ
ได้ยินเสียงเบาๆถ้า3ก็จะเริ่มดังขึ้น
3นี่น่าจะเริ่มได้ยินแล้ว
ถ้าเป็น4ก็จะดังขึ้น นี่คือ 4แล้ว 5นี่สะเทือน
ถ้า 5
อารมณ์ประมาณนี้
<laughs> ประมาณนั้น
แต่สองข้างไม่เท่ากันได้
ใช่ไอตรงสองข้างไม่เท่ากันเนี่ยผมย้ำอีกครั้งว่าตอนนั้นที่เราทดสอบโอ้โหเฮฮากันมาก
หรือจะปิดไปเลยได้ศูนย์นี่คือปิดนะครับศูนย์นี่คือปิดไปเลย
ใช่
ไม่สั่นเลย ซึ่งแต่ละโปรไฟล์ก็เซตได้หมดเลยนะโอเคครับในส่วนของ
แล้ว
macro ก็จะเป็นตัวที่ เซตสำหรับการกด1ปุ่มแต่ออก action 2ปุ่มเหมือนเวลากดท่าเกม fighter พวก fighting ต่างๆ Street Fighter Dragon Ball อะไรเงี้ย ก็จะทำง่ายๆก็คือการอย่างเช่น เซตสมมติผมเซตไว้ที่ปุ่ม ปุ่ม A แล้วกัน ปุ่ม A กด A ปุ่มเดียวสามารถ action ได้ทั้ง X กับ Y สมมุติ add ไว้2ตัว
ครับ
แล้วระยะเวลาตัวนี้จะเป็นระยะเวลาเท่าที่ลองนะครับก็จะเป็นระยะเวลาสำหรับการ ออก เหมือนกับว่าเรากดปุ่มนี้นานแค่ไหน ประมาณนั้นไม่ใช่เป็นการวนลูปหรือว่าไม่ใช่ระยะห่างของแต่ละปุ่ม
ครับ
ไม่ใช่ระยะเวลาห่างของแต่ละปุ่มอันนี้เป็นการว่ากดค้างไว้นานแค่ไหน
ครับแล้วก็ตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้จริงๆมากกว่า2ก็ได้คือกี่ปุ่มก็ได้
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็เราก็เซตเข้าไปเลย 4-5 ปุ่มแล้วก็ใส่ add คำสั่งเพิ่มเข้าไปได้เลย
ใช่
นะฮะอย่างเช่นตรงนี้เดี๋ยว อาจารย์ต้อมเนี่ยเซตเป็นปุ่ม A นะครับเซตถ้ากดปุ่ม A นะปุ่มเดียวปุ่ม X กับ Y ก็จะกดนะแล้วเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูว่ามันจะทำงานยังไง
ใช่ อันนี้เราเพิ่มไปอีกได้
ครับ
อันนี้เราเพิ่มให้ดูหนึ่งอันก่อน
ครับแล้วก็หลังจากที่ตรงนี้เสร็จ
กด sync เรากด sync นะครับ setting เสร็จปุ๊บกด sync กับจอย เลือกโปรไฟล์แล้วกด sync นะนี่ก็จะ
ครับ
setting เรียบร้อย
โอเคตอนนี้มันเซฟค่าลงไปในจอยแล้วนะครับและโปรแกรมของเราที่เราจะมาทดสอบให้คุณผู้ชมดูครับนี่คุณผู้ชมลืมได้ยังไงนี่ <laughs> จอยทูคีคุณผู้ชมเดี๋ยวให้อาจารย์ต้อมกดปุ่มเดียวนะเมื่อกี้เราเซตที่ปุ่ม
ปุ่ม A แต่ปุ่ม
A
A ในนี้มันเป็นปุ่มอะไรเนี่ย
ปุ่ม A ในนี้ลองกดเลยครับอาจารย์ให้อาจารย์ต้อมกดเลยฮะ
นี่กดแค่ปุ่มเดียว แต่มัน action ไป2ปุ่มด้วย
ใช่อันนี้กดแล้วปล่อยนะคุณผู้ชม
กดแล้วปล่อย
โอเคครับนี่ก็เป็นทั้งหมดที่เรา เตรียมมาให้คุณผู้ชมนะฮะและเดี๋ยวเราจะไปดูแบบใช้งานจริงๆ กันเลยครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราไป ใช้งานกันที่เครื่อง Nintendo กันเลยครับ
โอเค
ไปกันเลยครับคุณผู้ชม
จริงๆเมื่อกี้เท่าที่เราเห็นในโปรแกรมมาเนี่ยเราสามารถ setting ตั้งแต่ใน PC มาได้เลยแล้วก็มาใช้ในเกมพวกนี้ก็ได้เหมือนกันเพียงแค่ปรับโปรไฟล์ไว้อย่างตอนใน PC เมื่อกี้ผมตั้งไว้ปุ่มนี้จะแทนปุ่มด้านหลัง ปุ่มด้านหลังจะเป็นการแทนพวก L3 R3 ก็คือการกดอนาล็อกลงไป นี่คือการกดอนาล็อกขวาลงไป
อ๋อแต่อาจารย์ตอนนี้อาจารย์อันนี้คือกดอนาล็อกแต่อาจารย์ต้อมตั้งด้านหลังเพิ่มเข้าไป
ใช่ เราก็แค่ไปเลือกโปรไฟล์ตรงนี้ ตรงนี้ครับ
ตรงกลางนะครับคุณผู้ชม
ตรงกลางมันจะมีปุ่มตรงนี้ดำๆนิดนึงกดลงไป1ครั้งโปรไฟล์ที่1อีกครั้งโปรไฟล์ที่2 3ตามลำดับตอนนี้ผมตั้งไว้แค่2จากปุ่มนี้ ที่กดปุ๊บ จะเป็นการส่องกล้อง
กลายเป็น
ผมก็เปลี่ยนเป็นปุ่มด้านหลังตรงนี้ ด้านหลังตรงนี้หนึ่งปุ่มกดปั๊บ
อาจารย์ต้อมกดให้ดูครับ ทำงานเหมือน
ก็จะเป็นประมาณนี้
L3 R3 แล้ว
ใช่ อย่างก้าอนาล็อก L3 ก็จะเป็นการนั่งในเกม
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนเป็นปุ่มด้านหลังเพราะมันกดยากนิดนึงขี้เกียจกดลงไปที่อนาล็อก แล้วกดเป็นด้านหลัง
ตอนนี้อาจารย์ต้อมกดด้านหลังนะครับด้านซ้ายด้านหลังด้านซ้ายโอเค
ใช่ นะครับ ประมาณนี้มันก็จะค่อนข้างสะดวก
โอเค ไม่นะอาจารย์ไม่นะอาจารย์ ไม่นะอาจารย์ โอเคครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนยังไงฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ